You, you, you was on some op shit. I was cruising down a nigga block with the chopstick. Rockstar nigga. Nah, I need a rock, bitch. We want beef, not Benji's, not squat. That, that, that boy like to talk. We pop out with mop. We gon' shoot a little. We gon' shoot a lot. I rock out with the top, bitch. I rock very hard. She thought it was my cock, but my clock very hard. School was very hard. Bitch, I'm very hard. Take it very hard. Take it fairly off. Chop, chop, chop up with a
โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ เช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Lumber นะปรับมานี่ค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญกันเลยทีเดียว หลุดไหมโอเคหลุด ช่วงนี้กำลังน่ารำคาญเลยนะ <laughs> ถ้าใครแบบเออเล่นได้ก็เล่นนะฮะเออค่อนข้างที่จะน่ารำคาญกันเลยทีเดียวเชียวนะ ถือว่าเป็น ตัวที่แบบไต่แรงได้ดีนะปรับมาใหม่เอ้ยโหต่อยผิดทาง โอ้ยตายไปละ โอ้โหแหวนใจเย็นเพื่อน อือหือมันมันเห็นแล้วอะ โอเค อืมขมอน ขมอน ขมอนแมนโอ้โห ไอ้ถ้าหนึ่งไม่โดนนะ <laughs> ถ้าหนึ่งผิดทางนะฮะ อารมณ์เหมือนเหมือนเล่นฉี่อ่ะเออเล่นประมาณนั้นเลยเล่นง่ายนะฮะอารมณ์เหมือนเล่นฉี่เลยนะ ถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าดาวฟรีแน่นอน อืมทำไม เวลาพุ่งทีทำไมมันผิดจังหวะตลอดเลยวะ โอเคครับลิงเรากำลังจะฟาร์มเสร็จนะ แล้วเมดเขาหายไปไหนวะโอเคเมดเขาโผล่บนนะ โอ้ยมันโดดไปแล้ว <laughs> พุ่งช้าเกินไป เมื่อกี้กำลังจะพุ่งเลย เฮ้ย ลิง โอ้โห ขอได้ไหมโอ้โหไม่ได้ <laughs> ล้านไม่ทันวะ เมดเมดเขาจะมาหรือเปล่าวะ ว่าไงติดกำแพงเฮ้ยเมดเขามา เมดเขามาโอ้ยมามากันทั้งบ้านเลย เพื่อน <laughs> โอ้โห แวนออกได้แล้ว เออแวน แวนเพื่อน ออกมาเพื่อน เออโอ้โหรอดไหมล่ะโอ้ไม่รอด ยกให้เอา เออเออ โอเคได้หนึ่งตัว <laughs> ว่าตัวแวนเราตายวะ ว่าไงสลิม อ๋อ อ๋อผมผมนึกว่าถ้าสองมันอันนี้นะมันพุ่งไปแล้วมันก็กระเด็นขึ้น มันไม่มันไม่กระเด็นเหรอ <laughs> ว่าพุ่งไปแล้วมันโดนศัตรูมันจะกระเด็นขึ้นนะ โอเค มันตีมันตี ไม่ได้เล่นโคตรนานนะตัวเนี้ยเออจำ skill ไม่ได้เลย <laughs> ผมจำผิดวะ จำท่าของ Lumber มาได้เลยวะไอ้ท่าสอง ใช่ไหมเออเวลาพุ่งไปแล้วก็งัดนะนะ ผมว่าผมน่าจะจำผิดนั่นแหละเออ <laughs> โอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ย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 เมด เพื่อน โอ้โหโอ้โหช่วยไม่ได้ เพื่อนโอ้โห แล้วแวนแม่งขึ้นไปกลางอีกว่ายังไงเรา เอาตาย โอ้โห แม่งเอาเรื่องเลยนะตัวนี้ <laughs> โคตรเอาเรื่องเลยว่ะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ติดเออเข้าไป ลาด <laughs> อืมโอ้สามคิวแล้วคุณผู้ชม สามนาทีจะสี่นาทีได้สามสามคิวกับหนึ่ง assist ว่ะโคตรเอาว่ะ โคตรโหด ปรับมาใหม่แม่งเถื่อนจัด <laughs> เถื่อนเกินเถื่อนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ขึ้นไปเล่นบนดีวะเนี่ย โอเค มันน่าจะมีใครขึ้นตามนะฮะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห มันจะตายละเพื่อน มันจะตายแล้ว เฮ้ยโอ้โหแวน เชดเคเพื่อน <laughs> เอาไม่ได้วะ เฮ้ยหนีหนีไปเพื่อนหนีไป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  โอ้โห โดนอะไรนักหนาวะนี่อ่ะ โอ้ยอันติโอ้โหลืมลืมลืมมันไม่งัดลืมลืม โทษทีโทษทีเพื่อนโอ้โหลืม <laughs> ลืมว่ามันจะงัด แม่งติดตลอดเลยแม่งพุ่งไปนึกว่ามันจะงัดตลอดเลย จำผิดนะ โอ้สี่ศูนย์ ปรับมาใหม่มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> เอาเรื่องเลยวะ เออโอเค ออกตามระดับหนึ่งฮะ <laughs> ซื้อของเลยออกตามระดับหนึ่งเลยไม่รู้ไม่รู้จะออกอะไรแล้วอ้าว ดันนิ่งสิเพื่อน โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว ลิงนิ่งไปแล้วโอเคลิงเขาเดินแล้ว หนึ่งหนึ่งได้นะเพื่อนโอ้ยพุ่งไม่โดน มาช้าไปลิง เอาเอาเอาไหมเอาไหม เอาไหมเปิดให้โอ้โห อ้ายดันผิดทางเออยกไข่ไม่โดนด้วยสวย สวยจะจัด ดักไข่เพื่อน <laughs> ไม่มี skill แล้วเพื่อนเอ้ย ยกไข่ไม่ได้อะ เฮ้ย แรด แรดโอ้โห อ๋อเอาอะโคตรเอาอะ carry โคตรเอา ตายไปละ เฮ้ย เพื่อนโอ้ยแหละโอ้โห เอา เอาอะไรวะเดินเข้าป้อมทำไมวะเนี่ย ยกให้เพื่อนเดี๋ยวยกให้ เอามันนะ เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย โอเคไม่เป็นไร เคลียร์ป้อมก็ได้วะ อืมถ้าถ้านาตาย่ามัน skill skill สองใส่เมื่อกี้นะอืมเมื่อกี้มันไม่มีไง อะไรวะเนี่ยลงขายของทิ้งก็ได้นะ what the fuck <laughs> what the ตอบไงเดียวโอเคไม่ตอบดีกว่า มันจะแหลกนะฮะเราออกให้ก็ได้วะ <laughs> เอาวะ carry แม่งน้อยใจแล้วทุกคน <laughs> ผมไม่ไปจัดไปหกศูนย์แล้วแต่ตอนนี้ เจ็ดศูนย์ไหมอ่ะ เจ็ดศูนย์อุ้ยโอ้โหสวยโลนสวยจัดจัด เอา legend แล้ววะ <laughs> legend แล้วเฮ้ย โอ้ carry แบบ ดูดิทุกคน <laughs> carry เขามาเดินกับผมแล้ววะน้อยใจมากเลย ผมจับไปเจ็ดศูนย์แล้วตอนนี้ เฮ้ยเพื่อน เออ ล่างเขาดันวะ ไม่มีใครไปกันจริงเหรอเราจะดันยาวเลยใช่ไหม เฮ้ยถามจริง ทันไหมนะ ได้ปะวะ คีบ โอ้โหคีบแม่งโคตรช้าเลย เออสวยเฮ้ยคีบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เพื่อน เออเออเพื่อนเออป้อมล่างอะ ไม่มีใครกันเลยนะ เพื่อน เอ้ยเอาจริงดิ เอ้ยขมอนไม่มีใครไปด้วยเลยโอเคครับแพนด้าเขาไปละ ว่าไง ตีแปดวิเพื่อน carry ไปไหนเพื่อน โอเค <laughs> ว่าจะเดินหนีนะ เออโดนไหม อุ้ย ยาวเพื่อนเอาป้อมยาวๆเอา buff ไปเพื่อน <laughs> เออตีให้ตีให้เอา buff ไปเลย โอเค ถึงแม้จะไม่ได้ kill แต่ก็ได้ buff นะเพื่อน ดักอ้ออ๋อ my god <laughs> จะดักทำไมวะเนี่ยโอ้โหแม่งไม่เดินเลยเดินมาแม่งหยุดเลย หลอกล่อเขาเรียกว่าการหลอกล่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวน เฮ้ย กูถามจริง อะไรวะเนี่ย อะไรวะ <laughs> ทำไมแล้วไม่เอาแวนวะ อะไรวะน่ะ ขอลาดหน่อย จบเกมปะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ ulti flicker เฮ้ยโอ้โหโอเคจบว่ะ <laughs> จบก่อนว่ะ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> วงเอาเรื่องเหมือนกันนะตัวนี้นะ ไม่ธรรมดาว่ะ support ที่ไม่ใช่ support อีกต่อไปมันคือ fighter นี่ <laughs> มัน fighter ชัดๆเลย ไม่ตายเลยเกมนี้ kill เยอะสุดปะเนี่ย เปล่าว่าโอ้โหโหลดช้าจังเลย อืม ขอดูหน่อยสิ มันเป็นยังไง อืม legend ว่ะ เอ บี พี ด้วยว่ะ ว้าว <laughs> เด่นเงิน support อะน่าจะเป็นเด่นเงิน fighter นะ โอ้ damage สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ อืม โอเค อ๋อสิบหกต่อสี่ เอาว่ะ เราฆ่าเยอะสุดด้วย ไม่อยากจะเชื่อ เอาว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> แปดศูนย์หกว่ะ โอ้โหมัน fighter ชัดๆเลยแหละ ลองเอาไปเล่น offlane ดูไหม น่าสนใจ